สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุชอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ สสวท เล่ม 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เตรียมหนังสือแบบฝึกหัด วิทยาศาสตร์ สสวท เล่ม 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ และอุปกรณ์การเรียนค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ เรื่องนานาสารพัดแรง จะเกี่ยวกับแรงต่างๆที่นักเรียนรู้จัก รวมทั้งแรงลัพธ์และแรงเสียดทานด้วยค่ะ จากชั่วโมงที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงอะไรบ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆได้รู้จักแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็ก แรงดึง แรงผลัก แรงลัพธ์ และแรงเสียดทาน ใช่ไหมคะ เราจะเรียนด้วยวิธี โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ เมื่อเรียนแล้ว นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดแรงลัพธ์ แรงเสียดทาน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ จุดประสงค์ 1. นักเรียนสามารถอธิบายหลักการของแรงลัพธ์ และการนำหลักการของแรงลัพธ์ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
2. นักเรียนสังเกตและอธิบายแรงเสียดทาน และการนำแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
3. นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ เด็กๆรู้จักแรงลัพธ์แรงเสียดทานกันแล้วนะคะ เอ๊ะ แต่เด็กๆจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ แรงลัพธ์ เมื่อวัตถุถูกแรงกระทำพร้อมๆกัน ตั้งแต่สองแรงขึ้นไป ผลของแรงทั้งหมด เสมือนเกิดจากแรงแรงเดียวที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งเป็นผลมาจากการรวมของแรง หลายๆแรงเข้าด้วยกัน เราเรียกว่าแรงลัพธ์ค่ะ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ
แล้วทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ หมายความว่าแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่เป็นศูนย์ แรงที่กระทำต่อวัตถุนั้น ไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ แสดงว่าแรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ หรือเรียกว่าแรงสมดุล ซึ่งขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์จะขึ้นอยู่กับขนาดและทิศทางของแรงแต่ละแรง โดย 1. มีแรงสองแรงไปผลักวัตถุไปตามพื้นราบในทิศทางเดียวกัน การหาแรงลัพธ์ทำได้โดยการนำแรงสองแรงมารวมกันกลายเป็นแรงลัพธ์ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ 2. หากมีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุไปตามพื้นราบในทิศทางตรงข้ามกัน แรงทั้งสองแรงมีขนาดเท่ากัน วัตถุไม่เคลื่อนที่ค่ะ 3. มีแรงสองแรงผลักวัตถุไปตามพื้นราบในทิศทางตรงข้ามกัน หากแรงใดแรงหนึ่งมีแรงมากกว่า วัตถุจะเคลื่อนที่ไปตามแรงนั้นค่ะ แรงเสียดทาน แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยมีทิศทางตรงข้ามกับวัตถุที่เคลื่อนที่ไป แรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวของวัตถุและพื้นผิวที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่าน ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทาน 1. น้ำหนักของวัตถุ ถ้าวัตถุมีน้ำหนักมาก จะมีแรงกดทับกับพื้นผิวมาก ทำให้เกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าวัตถุมีน้ำหนักน้อย จะมีแรงกดกับพื้นผิวน้อย ทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อย 2. พื้นผิว ถ้าพื้นผิวของวัตถุขรุขระจะเกิดแรงเสียดทานมากกว่า พื้นผิวที่เป็นพื้นผิวเรียบ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจเรื่องแรงลัพธ์และแรงเสียดทานมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เราจะนำแรงลัพธ์และแรงเสียดทานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ หรือกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับแรงลัพธ์และแรงเสียดทาน
การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันมีการใช้ประโยชน์จากแรงลัพธ์มากมาย เช่น การเล่นชักเย่อ การปั่นจักรยานพ่วง การใช้ควายลากเกวียนค่ะ ข้อดีของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานช่วยให้เราจับสิ่งของได้โดยไม่ลื่นไถลไปมา แรงเสียดทานช่วยให้เราเดินทำให้เราไม่ลื่นล้ม แรงเสียดทานช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ โดยการนำข้อดีการป้องกันการลื่นล้ม มาใช้ประโยชน์ เช่น พื้นรองเท้าที่เป็นยาง ติดแถบกันลื่นที่ปลายขั้นบันได หรือในพื้นที่ลาด ใช้แผ่นปูกันลื่น บริเวณที่เสี่ยงต่อการลื่นล้ม พื้นที่ริมสระว่ายน้ำหรือห้องน้ำเป็นพื้นที่ขรุขระเล็กน้อย ป้องกันการลื่นล้ม ดอกยางรถยนต์ช่วยในการยึดเกาะลดอุบัติเหตุในการลื่นไถลได้ ดอกยางรถยนต์มีดอกยางช่วยในการยึดเกาะถนน ยิ่งดอกยางมากทำให้แรงเสียดทานมาก ยึดเกาะถนนได้ดี แรงเสียดทานนำมาใช้ในชีวิตประจำวันหลายอย่าง เช่น ฝาขวดน้ำ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ถ้าฝาขวดน้ำพลาสติกมีลักษณะเป็นผิวเรียบ เราจะเปิดขวดได้ยากใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เขาก็เลยทำให้ฝาขวดน้ำมีร่องเล็กๆ มีแรงเสียดทานมากขึ้น ทำให้เปิดขวดน้ำได้ง่ายขึ้น บนถนน เด็กๆจะสังเกตว่า บางที่หรือบางช่วง จะมีสีแดงทาไว้ อาจจะเป็นช่วงทางโค้ง สีที่ทาเป็นสีกันลื่น จะช่วยไม่ให้ลื่นไถลในขณะที่รถวิ่งบนพื้นถนน แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในบางครั้ง เราอาจต้องการให้แรงเสียดทานน้อยลง เราจึงเรียกว่าการลดแรงเสียดทาน เช่น ใช้ล้อเลื่อนใส่ที่ขาเก้าอี้ หรือรถเข็นต่างๆ ทำให้เข็นได้ง่ายขึ้น การออกแบบยานพาหนะ ให้มีรูปร่างเพรียวลม เพื่อลดการต้านของน้ำหรืออากาศ เช่น เรือ เครื่องบิน การเล่นสเก็ตบอร์ด ล้อของสเก็ตบอร์ดมีความแข็งและเรียบ ทำให้ทนการกระแทก และส่งผลให้แรงเสียดทานลดลง การหยอดน้ำมันหล่อลื่น ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ การหยอดน้ำมันประตู ทำให้บานพับประตู ลื่นลดการฝืด ส่งผลให้แรงเสียดทานลดลง ทำให้เปิดปิดประตูได้ง่ายขึ้น
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเด็กๆ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับแรงลัพธ์และแรงเสียดทานคะ เหมือนกับกิจกรรมของคุณครูไหมคะ
เด็กๆอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูฟังเมื่อเราเจอกันในช่วง Google Meet นะคะ
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆลองทำกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ
อุปกรณ์ 1. ขวดน้ำ2 ขวด 2. น้ำยาล้างจาน 3. โลชั่น วิธีทำกิจกรรม 1. เช็ดมือให้แห้ง แล้วเปิดขวดน้ำ สังเกตผล เด็กๆสังเกตการเปิดขวดน้ำของเด็กๆนะคะ ว่าเปิดยากหรือเปิดง่ายคะ 2. เอามือทาโลชั่น หรือน้ำยาล้างจาน แล้วเปิดขวดน้ำอีกครั้ง สังเกตผล เด็กๆสังเกตการเปิดขวดน้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเปิดง่ายขึ้นกว่าครั้งแรกหรือไม่อย่างไรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเด็กๆทำแล้ว เปรียบเทียบความแตกต่างที่เกิดขึ้น เด็กๆลองอธิบายเหตุผลได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้ามือแห้งทำให้มีแรงเสียดทานมาก เกิดขึ้นระหว่างมือกับฝาขวดน้ำที่เป็นร่องๆ เกิดความฝืดทำให้เปิดขวดได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่เมื่อเอามือทาโลชั่น หรือน้ำยาล้างจานทำให้เกิดการลื่น มีแรงเสียดทานน้อยทำให้เปิดฝาขวดได้ยาก ซึ่งเป็นการลดแรงเสียดทาน ในบางครั้งการลดแรงเสียดทานทำให้เกิดประโยชน์ เช่นการเล่นสไลเดอร์น้ำ สไลเดอร์น้ำเป็นเครื่องเล่นประกอบด้วยรางสไลด์ ในแนวรางสไลด์ มีพื้นเรียบ และมีกระแสน้ำไหลผ่าน ซึ่งเมื่อพื้นผิวเรียบสัมผัสกับน้ำ ส่งผลให้แรงเสียดทานลดลง เพื่อให้ผู้เล่นไถลไปกับพื้นรางสไลด์ได้ง่ายขึ้น เกิดความสนุกในการเล่น แรงเสียดทานมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีทำให้ทำงานได้สะดวกขึ้น มีความปลอดภัย แต่ข้อเสียของแรงเสียดทานทำให้เปลืองพลังงาน ต้องใช้แรงมากที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ กิจกรรมบางอย่างต้องการแรงเสียดทาน แต่บางอย่างไม่ต้องการแรงเสียดทานค่ะ เด็กๆเข้าใจเรื่องแรงลัพธ์ การใช้ประโยชน์จากแรงลัพธ์ แรงเสียดทาน ประโยชน์และโทษจากแรงเสียดทาน กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแรงลัพธ์ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 1 ผลของแรงทุกแรงที่กระทำต่อวัตถุ ข้อ 2 สิ่งของในข้อใดได้ประโยชน์จากแรงลัพธ์ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 1 ชิงช้าค่ะ ข้อ 3 คนขี่จักรยานบนถนน ก่อนฝนตก และหลังฝนตก กรณีใด รถจักรยานพุ่งไปข้างหน้าได้ดีกว่า ใช่แล้วค่ะ หลังฝนตกค่ะ ข้อ 4 สิ่งของในข้อใดใช้ประโยชน์จากแรงลัพธ์ ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 1 กระถางต้นไม้แบบแขวน ข้อ 5 ถ้ามีแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม โดยค่าของแรงเท่ากัน จะเกิดผลอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 2 วัตถุไม่เคลื่อนที่ ข้อ 6 ปอและปาล์มช่วยกันหิ้วถุง ใส่ของคนละด้าน อยากทราบว่าแรงที่ปอและป่านช่วยกันหิ้วถุง เสมือนมีแรงกี่แรงมากระทำต่อถุง ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 2 1 แรงค่ะ ข้อ 7 เครื่องเล่นในข้อใดที่ต้องการแรงเสียดทานน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 2 กระดานลื่น ข้อ 8 น้ำมันหล่อลื่นมีไว้เพื่ออะไร ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 1 ลดแรงเสียดทาน ข้อ 9 พื้นในข้อใดช่วยลดแรงเสียดทาน ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 2 พื้นเอียง ข้อ 10 โรงงานผลิตยางรถยนต์ จะต้องทำให้ยางรถยนต์มีร่องยาง หรือที่เราเรียกว่าดอกยาง เพื่อประโยชน์ข้อใด ใช่แล้วค่ะ ตอบข้อ 1 เพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ จากกิจกรรมนี้สรุปว่า แรงลัพธ์คือแรงย่อยหลายๆแรงที่กระทำต่อวัตถุ เปรียบเสมือนแรงหนึ่งแรง แรงลัพธ์มีทั้งขนาดและทิศทาง ซึ่งรูปแบบการเกิดแรงลัพธ์มี 3 รูปแบบ 1. แรงที่กระทำไปทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน 2. เมื่อแรงที่กระทำต่อวัตถุมีทิศทางตรงข้ามกัน แต่ขนาดของแรงไม่เท่ากัน แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างของแรงไปในทิศที่มีแรงมากกว่า 3. เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน แต่มีขนาดเท่ากัน แรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ วัตถุจะหยุดนิ่ง หลักการของแรงลัพธ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น สะพานแขวน สุนัขลากเลื่อน เล่นชักเย่อ จักรยานพ่วง แรงเสียดทาน คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเป็นแรงที่มีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เกิดขึ้นบริเวณผิวสัมผัสของวัตถุ ปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทาน 1. น้ำหนักของวัตถุ ถ้าวัตถุมีน้ำหนักมาก ส่งผลทำให้เกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าวัตถุมีน้ำหนักน้อย ส่งผลทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อย 2. พื้นผิวของวัตถุ ถ้าวัตถุมีพื้นผิวขรุขระ ส่งผลทำให้เกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าวัตถุมีพื้นผิวเรียบ ส่งผลให้เกิดแรงเสียดทานน้อย 3. พื้นผิวของพื้นที่ที่วัตถุเคลื่อนที่ ถ้าพื้นผิวที่วัตถุเคลื่อนที่ขรุขระ ส่งผลให้เกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าพื้นผิวที่มีผิวเรียบ ส่งผลให้เกิดแรงเสียดทานน้อย วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ไกลและเร็ว แรงเสียดทานมีทั้งประโยชน์และโทษ การเพิ่มและลดแรงเสียดทานต้องให้เหมาะสม เพื่อเกิดความสะดวกและลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ การเพิ่มแรงเสียดทาน เช่น ลวดลายล้อรถยนต์ทำให้รถเกาะถนนได้ดี ลวดลายพื้นรองเท้าถุงเท้าช่วยลดอุบัติเหตุ ป้องกันการลื่นล้ม พื้นห้องน้ำขรุขระเล็กน้อย ป้องกันการลื่นล้มได้ การลดแรงเสียดทาน เช่น การเล่นสไลเดอร์ทำให้เล่นได้อย่างสนุก การหยอดน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ การเล่นสเก็ตบอร์ด
ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้เกี่ยวกับแรงลัพธ์และแรงเสียดทานค่ะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว ให้เด็กๆสรุปเป็น Mind Map เกี่ยวกับลักษณะของแรงลัพธ์และแรงเสียดทาน พร้อมยกตัวอย่างกิจกรรมที่ใช้หลักการของแรงลัพธ์และแรงเสียดทานในชีวิตประจำวันลงใน A4 หรือกระดาษที่บ้านของเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ถ่ายรูปแนบไฟล์ส่งในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ